การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยากลำบาก ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แต่เราไม่ได้เป็นมนุษย์สมบัติที่แท้จริง การเป็นมนุษย์สมบัตินั้นมีอย่างไรบ้างคะ
อนุโมทนาในคำถาม คำว่ามนุษย์สมบัติมีคุณสมบัติอะไรบ้าง คำถามสรุปให้ คือมนุษย์นี่ มีหลากหลายรูปแบบหนึ่งจะแบ่งเป็นชั้น เรียกว่าปุถุชน เกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บ เกิดเป็นคนปั๊บ ไม่ได้ perfect ดีเลิศเลย ต้องฝึกตน มนุษย์ที่ฝึกตนจะเป็นคนประเสริฐ แต่ถ้ามนุษย์ไม่ฝึกตนจะเป็นคนอะไรล่ะ เป็นคนอะไร ประสาทกินแม่นบ่ <laughs> ดังนั้นเราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐหรือเป็นมนุษย์ที่เป็นประสาทขณะนี้ ประเสริฐเนาะโอเค ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายต้องมีการฝึกตนหนึ่งคือมนุษย์ที่เป็นปุถุชน อันนี้สมบัติยังไม่พร้อม เพราะขาดทาน ขาดศีล ขาดภาวนา ยังเป็นปุถุชนที่มากด้วยทิฏฐิ ถ้าเปรียบเสมือนกับวัวควายก็จะชนอย่างเดียว เห็นไหม มีอะไรมาก็ชน ชนแล้วก็วิ่งหนี ไม่แก้ไขด้วย ไปว่าว่าว่าเขาก็หนี ก็ว่าไปเรื่อย ชนไปเรื่อย ไม่แก้ปัญหาด้วยสติและปัญญา เปรียบเทียบอย่างนั้น มนุษย์ปุถุชน ดังนั้นมนุษย์ปุถุชนนี้ต้องมีศีล มีทาน มีภาวนา ก็จะเกิดปัญญา เรียกว่าเป็นปัญญาชน เป็นชนที่มีปัญญา เป็นมนุษย์ที่มีปัญญา เริ่มจะพิจารณาแล้ว มีเคสเกิดขึ้น มีเรื่องเกิดขึ้น ความทุกข์เกิดขึ้น เขาจะไม่ชน เขาจะนิ่งด้วยสมาธิ แล้วนำมาพิจารณาแก้ปัญหา นำหลักธรรมเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เริ่มแล้วทีนี้เนี่ย มันจะคลี่คลายได้ เราต้องเป็นมนุษย์ที่มีปัญญา ต้องประกอบด้วยทานสมบัติ ศีลสมบัติ ภาวนาสมบัติ ไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง รถราบ้านช่องนะ คือสมบัติที่เป็นอริยะ ศรัทธา ศีล อายชั่ว กลัวบาป ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตตะ คือการสั่งสม จาคะ การเสียสละออก และก็ปัญญา เรียกว่าทรัพย์ที่เป็นอริยะภายในเจ็ดอย่าง ที่พระคุณเจ้าองค์พระศาสดามอบให้พระลูกยา คือพระคุณเจ้าราหุล ตอนที่ไปขอสมบัติกับพ่อ พระนางพิมพาบอกว่า นั่นน่ะราหุล นั่งอยู่ตรงกลางคือพ่อของเจ้า สว่างไสวแวดล้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์เนี่ย สมบัติมาก ทั้งหมดนี้ของพ่อหมด ราหุลอยากได้ไหม ไปขอกับพ่อสิ ราหุลก็ไป ไปขอสมบัติ ทูลขอสมบัติ พระพุทธองค์ก็ทราบอุปนิสัยถึงบารมีแห่งการเป็นพระอรหันต์ ราหุลสมบัติมีสองอย่าง โลกิยสมบัติกับโลกุตตรสมบัติ จะเอาสิ่งใดลูก รับประการสิ่งใด โลกุตตรสมบัติพระเจ้าข้า อ๋อ ท่านจะรับโลกุตตระต้องไปปลงผมก่อนนะ ออกบวชแล้วจะได้ พระคุณเจ้าโมคคัลลานะปลงผม พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ สังเกตไหมว่าพระศาสดาไม่เป็นอุปัชฌาย์เอง พระสารีบุตรเนี่ยคืออุปัชฌาย์ของพระคุณเจ้าราหุลนะ เมื่อบวชแล้วก็ได้โลกุตตรสมบัติ เป็นอรหันต์ตั้งแต่สามเณร ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ดังนั้น คำว่ามนุษย์อย่างไรจึงจะเรียกว่าเป็นมนุษย์สมบัติ คือต้องมีทานสมบัติ ศีลสมบัติ ภาวนาสมบัติ หรือสมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ 7 ประการ ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตตะ จาคะ ปัญญา จึงจะเรียกว่าเป็นปัญญาชน คนที่มีปัญญา หาทรัพย์ทางโลกได้ ทำมาค้าขายได้ ขยันขันแข็ง นี่เราก็เป็นปัญญาชนในขณะนี้ ไม่ชนแล้วนะ เป็นปัญญาชน ทีนี้พัฒนาต่อยอดไปอีก เมื่อปัญญาชนเกิดขึ้น เขามีทรัพย์ทางโลก มีทรัพย์ทางธรรม จะเกื้อหนุนกัน เขาจะพัฒนาไปถึงกัลยาณชน คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับตัวเอง คือหาแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับบุคคลอื่น ชักชวนกันทำบุญ สวดมนต์ภาวนา สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม คือจะยิ่งกว่าปัญญาชน คือปัญญาชนจะเป็นทางโลกอยู่ แต่ถ้าเป็นกัลยาณมิตรนี่จะเป็นฝ่ายธรรมะที่ประเสริฐเลิศล้ำและบริหารโลกอย่างไม่ช้ำ บัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น โลกไม่ช้ำ ธรรมไม่ขุ่น เหมือนนางวิสาขาก็เป็นฆราวาสน้อยอยู่ทางโลก ต่อไปมีอีก ทีนี้ปฏิบัติเพียรในธรรมะจะได้เป็นอริยชน กายเป็นฆราวาสน้อยแต่ใจเป็นพระ ดังนางวิสาขาหรืออนาถบิณฑิกเศรษฐี รักในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ดูแลพุทธศาสนาถึงรายละเอียด ใครจะทำบุญนี่ต้องให้นางวิสาขามาจัดการดูแล นางรู้วิธี และก็บอก คนนั้นก็ดูเป็นแบบอย่าง ก็จำเอาไว้ ก็ทำอย่างถูกต้อง เข้าไปบ้านอื่นอีก ดังนั้นนางวิสาขานี่คือ number one ในเรื่องการทำบุญ เพราะรู้จักรายละเอียดในการปฏิบัติกับพระสงฆ์ กับการทำบุญที่ถูกต้อง เขาจะบอกกล่าวแบบนี้ โยมก็มาฟังก็จะเข้าใจ แต่ก็เป็นฆราวาสน้อย มีสามีภรรยา มีลูก มีหลาน อยู่ทางโลกเป็นแบบอย่างที่ดี แต่ใจเขาน่ะรักในพุทธศาสนา เป็นลูกของพ่อ พระอาจารย์ได้กล่าวกับศิษย์อยู่ว่า แรกๆ ศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มีทุกข์ก็ไปทำบุญ อยากอุทิศก็ไปทำบุญ แล้วก็ไม่สนใจ แต่ถ้าเราเข้าถึงเป็นปัญญาชน เป็นกัลยาณชนแล้ว ทั้งชีวิตนี่ ศาสนานี่คือตัวเรา ต้องดูแลเหมือนร่างกายของเราไม่ให้บกพร่อง หากเปรอะเปื้อนแล้วก็ล้าง หากวัดวาอารามพุทธศาสนาบกพร่องสิ่งใด เราจะเติมเต็มดูแลพระคุณเจ้าถึงรายละเอียด การเจ็บป่วย ผ้าที่ใส่ที่คอมันก็มีรายละเอียดลงไปอีกนะ ไม่ใช่ซื้อปุ๊บห่มปั๊บนะ จะเข้าใจจะศึกษา ดังนั้นชนมีสี่อย่าง หนึ่ง ปุถุชน สอง ปัญญาชนคนดี สาม กัลยาณชน เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี อริยชน ทั้งหมดนี้กัลยาณชนสำคัญมาก ในการประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหมด พระคุณเจ้าอานนท์กล่าวว่า การที่มีมิตรดี มีครูบาอาจารย์ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี เป็นส่วนหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าข้า องค์พระศาสดากล่าวว่า อย่าเลยอานนท์อย่ากล่าวอย่างนั้น ตถาคตกล่าวว่า การที่เรามีกัลยาณมิตรที่ดี มีครูบาอาจารย์ที่ดี มีมิตรที่ดีนี่ เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลยทีเดียว เพราะเขาจะถึงมรรคถึงผลได้ ครูบาอาจารย์ต้องได้ต้องถึง ถ้าครูบาอาจารย์ไม่ได้ ถึงศิษย์จะดีแค่ไหนก็ส่งต่อไม่ได้ ดังนั้นการที่มีมิตรดีมิตรที่ดีที่สุดก็คือพระธรรมของพระศาสดาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นองค์อริยะอย่างแท้จริงหรือผู้ปฏิบัติเพื่อละโทสะโมหะ ในคำถามนี้อาจจะสั้นแต่ตอบยาวหน่อยนะเพื่อให้ได้รายละเอียดสรุปว่ามนุษย์ที่จะเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์คือเป็นมนุษย์สมบัติต้องมี ทานสมบัติศีลสมบัติ ภาวนาสมบัติและต้องมีศรัทธาเป็นสมบัติมีหิริอายชั่วกลัวบาปมีศีลมีการสุตตะคือการสั่งสมเขาจะฟังธรรมไม่เบื่อจะค้นคว้าหาธรรมะฟังต่อยอดเองตลอดสุตตะแล้วเขาจะมีจาคะจาคะนี่คือการเสียสละอารมณ์ร้ายคลายอารมณ์เสียจาคะยิ่งกว่าทานนะบางคนทานได้แต่จาคะไม่ได้แต่การจาคะนี่คือเสียสละโอกาสที่ควรจะได้สิ่งของดีๆมานี่โอกาสจะบริโภคเต็มที่เขาส่งต่อได้ ทำได้ไหมล่ะ บางทีเรารอสิ่งนั้นมาเป็นแรมปี5ปี10ปีมีโอกาสแล้วเสียสละส่งต่ออีกอาจารย์ทำได้นะแล้วทำแล้วก็โล่งใจมากถ้าย้อนไปถ้าไม่ทำเราจะไม่ได้ทำเพราะของมันจะเก่าเก่าไปเรื่อยแต่ขณะที่ได้มันยังใหม่เอี่ยมอยู่ตัดสินใจได้ไหมเด็ดขาดไหมส่งต่อได้ไหมตรงนี้แหละต้องมีเนื้อนาบุญต้องมีเขตบุญอาจารย์จะมีครูบาอาจารย์ที่มั่นใจแล้วทำส่งต่อแล้วมันก็ดึงดึงดึงเราขึ้น ก็เริ่มจากธรรมดาเหมือนกันไม่รู้จักทานเหมือนกันตนีขี้เหนียวเหมือนกันเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่พอมารู้จักทำแล้วเริ่มมีการเสียสละและก็เห็นผลทีนี้ก็ได้ส่งต่อส่งต่อขึ้นไปดังนั้นการเสียสละจาคะนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก เป็นอริยทรัพย์ข้อที่6ต่อไปก็เป็นปัญญา คือความสว่างความเข้าใจความรอบรู้การแก้ปัญหาการไม่ชนเหมือนปุถุชนการคือมันเคลียร์ได้หมดปัญญาทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม ปัญหากับปัญญาพลิกแค่นี้ คนมีปัญญามีปัญหาเนี่ยพลิกนิดเดียวแต่คนไม่มีปัญญามันพลิกไม่ได้ปัญหาก็เลยทับถมอยู่ต่ำตมอยู่แต่คนมีปัญญาก็พลิกขึ้นมาแค่นี้เองเมื่อแจ้งสว่างสูงต่ำดำขาวมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวดังนั้นทุกคนเป็นได้โอกาสมีแล้วมนุษย์สมบัติถ้าทำได้ท่านจะได้สวรรค์สมบัติสวรรค์ในอกใจสบายใจสบายเมื่อได้มนุษย์สมบัติมีปิติมีสุขสวรรค์สมบัติคือสวรรค์ดิบท่านได้แล้วเปรียบเสมือนเอาตัวไปตั้งไว้แล้วบนสวรรค์ทิพย์ไม่อยากไปก็ได้ไป 100% เลยแต่ถ้าจะทำบุญมาก สวดมนต์มากใจยังเป็นทุกข์มืดวุ่นวายอยู่ หากปรารถนาสมบัติอันเป็นทิพย์ ร้องขอยังไงก็ไม่ได้ไปเพราะสวรรค์ดิบคุณยังไม่ได้ก็หมดสิทธิ์ในสวรรค์ทิพย์ดังนั้นจงตีตราสวรรค์ทิพย์ในใจของตัวเองให้ได้ ปิติที่สมาธิเมื่อกี้นี่ให้ได้สวรรค์ทิพย์สุขจากการฟังธรรมสุขจากการให้ทานพวกนี้สุขจากการเสียสละมันเป็นทิพย์ทั้งนั้นสัมผัสให้ได้นี่คือสวรรค์ดิบที่เราจะพึงได้สัมผัสสมบัติสองครองได้ทีเดียวในตอนนี้ไม่ใช่ตายแล้วค่อยไปสวรรค์สมบัตินะถ้าตายแล้วไปเสวยถ้าไม่ได้สุดตาก็จะหลงทิพย์นั้นอีก และพระศาสดากล่าวว่าทิพย์นั้นละได้ยากด้วย เพราะสมบัติทิพย์มันไม่เสื่อม มันใสอยู่ตลอด รถเรามันยังมีเก่า ยังมีเปลี่ยนรุ่น แต่ทิพย์มันไม่เปลี่ยนนะ มันปิ๊งตลอดเลย มันละได้ยากนะ อย่าเพิ่งเชื่อ แค่นางยักษิณีแปลงกายเป็นสาวสวยนี่ มหาอำมาตย์ทั้งห้าก็ตายไปรูปรสกลิ่นเสียงแล้ว แต่พระโพธิสัตว์ไม่ตาย อย่าประมาทนะ ดังนั้นเอาสมบัติดิบนี่แหละพิจารณา มันดีนะเมืองมนุษย์มันมีเก่า มันมีเสื่อมสภาพ ถ้าเราตามดูมันมีธรรมะอยู่ตลอด แต่ความเป็นทิพย์มันจะไม่มีสิ่งนี้ มันปิ๊งตลอด พอหมดบุญแล้วมันหายแวบไปเลยทีนี้ ไม่มีซากศพ ไม่มีเครื่องหมาย มันหายไปเลย นั่นคือตายจากสวรรค์ มันแก้ไขไม่ได้ แต่ตอนนี้เราเห็นเกิดแก่เจ็บตายก็เห็น ส่องกระจกก็เห็นตัวเอง ยังแก้ไขได้ นำธรรมของพระศาสดามาเจริญสิ มาพิจารณาสิ เจริญก็คือคิดตาม พิจารณาตามนั่นแหละ แล้วความสว่างจะเกิดขึ้น ปัญญาเกิดเลย ดังนั้นจึงขออนุโมทนากับคำถามนี้เยี่ยมยอดสุดยอดมาก อนุโมทนา ขอได้สมบัติทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติทุกประการทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ